ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin อ่าอยู่ถนน เอกชัยนะครับ ตอนนี้กำลังข้าม อ่าขึ้นสะพานข้าม ข้ามถนนนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับนี่ สะพานต่างระดับนะครับ ตัดกับถนนกาญจนาภิเษก ถนนเอกชัยนี่ มุ่งหน้าไปสมุทรสาครเลยนะครับนี่ ด้านหลังมันจะมาจาก บางบอนนะครับตลาดบางบอน วันนี้ผมจะพานั่งรถดูแถวๆนี้หน่อยนะครับ ถนนเอกชัย จากกาญจนาภิเษกนะครับ ไป ไปทาง บางบอนสามบางบอนสี่บางบอนห้านะครับ ไปออกพระรามสองเลยนะครับ โอ้ก็โล่งเหมือนกันนะครับถนนเอกชัยวันนี้ เป็น ก็เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์อ่ะมันก็โล่งๆเงียบๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันแถวนี้มัน แต่ก่อนนี่มันคึกคักนะมันมีโรงงานมีอะไรเยอะ แล้วก็มีแรงงานชาวพม่าเนี่ยจะเยอะมากเลย แต่ตอนนี้เขาก็ ไม่มีนะครับไม่ค่อยมีแรงงานพม่าจะมีอยู่แต่อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถือว่าดูสะอาดตาดีนะครับนี่เขาเอาต้นตาลต้นอะไรมาปลูกด้วยนะตรงกลางเนี่ย แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะถือว่า เขตบางบอนนี่เขา พัฒนาดีนะครับ <laughs> ถนนเขาก็ ลาดยางใหม่ด้วยนะเนี่ยตีเส้นจราจรชัดเจนเลย ถนนเอกชัยนะครับ ฝั่งทางนี้นะ ฝั่งที่ จะไปทางสมุทรสาคร นี่ก็เป็นแยกบางบอนสามนะครับนี่เลี้ยวขวาไปออกเพชรเกษม นี่นะครับ เป็นแยก บางบอนสามนะครับ รถที่มานี่นี่ที่วิ่งมาทางนี้เขามาจาก ทางเพชรเกษมนะมันจะไปออกเพชรเกษม เพชรเกษมเท่าไหร่นะเพชรเกษมหกสิบเก้านะแถวคลองขวางนะ ไปต่อครับ แยกบางบอนสาม โอ้ถนนเขา ทำแล้ววิ่งมันนิ่มดีอ่ะ ผมก็ไม่ได้มานานนะ มันก็อยู่ไม่ไกลบ้านผมเท่าไหร่นะครับ นี่ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นเรือนจำนะเรือนจำพิเศษ อ่าธนบุรีนะครับนี่ หรือว่าอ่า เป็น คุกนั่นแหละครับเป็นเรือนจำนะครับ ก็มี มีศาลด้วยศาลแขวงบางบอนนะครับ สำนักงานเขตบางบอนนี่ก็ตรงไปทางนี้นะ จากบางบอนสามนะครับตะกี้ นี่ตรงนี้ก็ลาดยางใหม่ๆเลยเนี่ย ยังไม่ได้ตีเส้นเลยนะครับ ถนนเอกชัยนะครับฝั่งขาออกนะครับตอนนี้อยู่ที่ หน้าวัดบางบอนนะ เกาะกลางเขาก็ทำสวยดีนะครับ ด้านข้างก็ยังมีเสาไฟฟ้ามีสายสื่อสารอยู่ ก็ถือว่าเป็นฝั่งธนนะครับกรุงเทพฝั่งธนนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงแยก อ่าเขาเรียกแยกบางบอนในบางบอนสี่ เพชรเกษมนะครับ อ่าเลี้ยวขวาก็ไปออกเพชรเกษม ตรงไปก็มหาชัยเลี้ยวซ้ายก็ไปสมุทรสาคร อ่าน่าจะเป็นบางบอนสี่นะครับตรงนี้ บางบอนสี่หรือบางบอนห้า หัวมุมฝั่งซ้ายเขาก็จะมีตลาดนัดนะ ตลาดเสื้อผ้าตลาดขายตลาดสดตลาดอะไรขายของกิน นี่คือบรรยากาศถนนเอกชัยนะครับ พานั่งรถเลาะดู พี่น้องหลายๆคนก็คงจะเคยมาทำงานอยู่นะครับแถวเอกชัยบางบอนเนี่ย ขึ้นชื่อเลยล่ะครับ ไปกันต่อครับ กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานคร ถนนเอกชัยนะครับฝั่งขาออก น่าจะเป็นแยกบางบอนนะครับมีบางบอนห้านะครับเลี้ยวขวาไป ไปออกเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ โอ้ถนนเขาลาดยางใหม่นะครับแต่ยังไม่ได้ตีเส้นจราจร หน้าสำนักงานเขตบางบอนนะครับ เขตไหนพัฒนาดีนะครับ ก็สวยงามนะครับถ้าเขตไหนที่ไม่ค่อย ถือว่าไม่ค่อยจะ ใส่ใจมันก็จะ ดูไม่สวยงามนะครับถนนหนทางเนี่ยมันก็มันก็แล้วแต่สำนักงานเขตเขาจะ เป็นผู้ดูแลนะครับ แต่ละเขตในกรุงเทพนะมันก็มีห้าสิบเขต ก็มีโรงเรียนศึกษานารีนะอยู่แถวๆนี้นะของหญิง หญิงล้วนนะโรงเรียนศึกษานารี สาขาสองนะ ไม่รู้ว่าเลยมาหรือยังนะครับก็ลืมสังเกตไป อ๋อพอมาถึงตรงนี้นี่โอ้โห หนังคนละม้วนเลยนะครับ ก็มัน อยู่หน้าสำนักงานเขตนะครับมันก็จะดู สะอาดสวยงามหน่อย อพอเลยออกมาแล้วก็ ดูไม่ได้เลย ถนนเอกชัยนะครับวันนี้ พานั่งรถเที่ยวกัน ตรงไปก็มหาชัยสมุทรสาครนะครับ ไปออกพระรามสองเลย นี่ก็เข้ามาแถวโพแจ้นะ แถวตลาดโพแจ้วัดโพแจ้เนี่ย สำหรับพี่น้องนะครับที่เคยมาทำงานอยู่แถวนี้นะครับมาถ้าใครได้ดูช่อง Bao rin นะ คงจะนึกออกนะครับนี่ ตลาดโพแจ้นะตรงนี้ นี่วัดอะไรเนี่ยยังไม่เห็นชื่อวัดเลย วัดโพแจ้นะครับฝั่งขวา โอ้โห เมื่อก่อนนี่ผมก็ขายของนะขายของตามตลาดนัดก็เคยมาขายแถวนี้อยู่นะ ตลาดใหญ่มาก ส่วนมากจะมีคนงานเขมรกับพม่านะครับเยอะ อยู่แถวบางบอนแถวโพแจ้เนี่ย ก็มันเป็นรอยต่อกับจังหวัดสมุทรสาครนะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครแล้วล่ะ เพราะว่ามันเลยเขตบางบอนมาแล้วนี่นะ ถนนเอกชัยเนี่ยไปถึงตัวจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับ จุดเริ่มต้นเขาตั้งแต่นู้นน่ะ เขตจอมทองเลย แล้วก็มาบางบอนแล้วก็ไปถึงสมุทรสาครเลยนะครับสำหรับถนนเส้นนี้นะ ถนนเอกชัย วันนี้บรรยากาศดีนะครับท้องฟ้าสดใส กรุงเทพนะครับยุคโควิดนะครับถนนหนทางในประเทศไทยนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับของคนปัจจุบันนี้นะครับในเมืองเป็นยังไง ครับ เนี่ยก็มีรถสองแถววิ่งนะแต่ว่ามันก็มีรถเมล์อยู่นะแต่ก่อนนี่มีรถเมล์สายร้อยยี่สิบนะครับ เอาวิ่งจากคลองสานเลยนะ ไปที่ตัวเมืองสมุทรสาครเลย รถประจำทางนะรถเมล์ ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านี่ยังไม่เห็นสักคันเลย รถเมล์หลายๆสายนะครับก็ หายไปเยอะนะเดี๋ยวนี้ มัน ผู้โดยสารมัน เขาก็เปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าบ้างรถอะไรบ้างเงี้ย รถเมล์รถประจำทางก็เลย ไปต่อไม่ได้นะครับก็หลายๆสายเขาก็ ลดปริมาณลดลง ปริมาณจำนวนรถอ่ะ ก็ อย่างรถเมล์สายแปดเนี่ย แต่ก่อนนี่โอ้โหวิ่งเยอะมากเลยนะครับจากสะพานพุทธไป แฮปปี้แลนด์อย่างเงี้ย เมื่อวานนี้ผมไปรีวิวแถวนั้นมา ไม่ค่อยเห็นเลยรถเมล์สายแปด แต่ก่อนนี่วิ่งกันแบบโอ้โหวิ่งแข่งกันเลยนะครับแข่งเวลากัน เป็นสายเขาเรียกว่าสายเมนรกเลย <laughs> เมสายแปะ ตอนนี้ก็จะมาออกพระรามสองนะครับตรงไปก็จะไปสมุทรสาคร คลิปนี้ผมจะขอจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวต่อให้ดูนะครับไปถึงสมุทรสาครเลย ตอนนี้มาออกที่พระรามสองนะครับต่างระดับเอกชัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องหลายทุกๆท่านแหละครับที่ติดตามช่อง Bao Rin นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ